โอเคขอบคุณค่ะ
ผมสิเป็นฟังไทย ให้ทุกคนเป็นฟังลาว โอเคบ่ ผมลองไป ทุกคนลองตอบ โอเคบ่ บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางแล้วใจอ้ายสา มา เดี๋ยวนะ พี่อ๋อม พี่อ๋อม พี่มาผิดเพลงหรือเปล่า ใครปล่อยออกมาวะ
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยมึงขึ้นมาทำไมมึงขึ้นมากูไม่ได้เงินแล้วนี่
บนรถตู้มึงยังไม่พออีกเหรอ มึงจะพาเขามาเหยียบย่ำกูบนเวทีอีกเหรอ
หากใครสักคน
ไม่ใช่เพลงพี่ออกมา
เขาเดินเข้ามา ขอบฉันออกหน้าออกตา ให้เกียรติว่าฉันคือ แฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงาเป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย
เดี๋ยว พี่น้อง พี่น้อง เหมือนตรงไหน ไม่เห็นเหมือนเลย เดี๋ยว กูบอกเลยว่าไม่เหมือน บอกคือ acting อะไรไม่ผ่านอะไรไม่เหมือนสักอย่าง เอางี้ มึงลองร้องนี่เดี๋ยวกูทำให้ดูว่าไปทำยังไง
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลย
เฮ้ยเห็นไหม ทุกคน ข่อยเหมือนกับสูยาง มันว่ามาข่อยเอาลองร้องใหม่สิ
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามาขอฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือ แฟนเขา
มันเหมือนตรงไหนวะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลย
เห็นไหม กูเหมือนกับทุกอย่าง ไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่ว่าใจมึงไม่เลือกกูตั้งแต่แรก